สวัสดีพี่เพื่อนนะวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่680นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ680นะครับ อันนี้จะมีพิเศษ2รายการนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญร5เนื้อเงินนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับนี่เป็นหลังช้างสามเสียนนะครับอันนี้900 บาทนะครับ2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญร5เนื้อเงินนะครับ เหรียญประพันธ์ยุโรปนะครับ เหรียญละ900นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆในพี่ที่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับคมลึกนะครับ หมายเลข1นะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข2เป็นสมเด็จเก่านะครับมีมวลสารนะครับ ลักษณะหนาครับองค์หนาครับ คมลึกเหมือนกันนะครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับนี่ครับมีมวลสารมีเม็ดเขียวนะครับเหลืองนะครับ นี่ครับมีมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับ หมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับหลังเป็นยันนะครับ4นะครับ หมายเลข5นะครับเป็น ซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินครับหมายเลข5นะครับ มีแร่ดอกมะขามครับหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เชื่อมนะครับ หมายเลข7ครับหลวงพ่อฉุยหมายเลข6ครับหลวงพ่อฉุยนะครับ หมายเลข7นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ หมายเลข7หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ปี03นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยอนะครับ หมายเลข10นะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับ เลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหมายเลข11นะครับ ด้านล่างมีรอยตัดช่อนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ12นะครับหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมหูเชื่อมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลข14นะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข15นะเป็นพระคงเนื้อดินนะครับสภาพใช้เหมือนกันนะครับ พระคงเนื้อดินสภาพใช้หมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับสภาพเก่านะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ ปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข16นะครับนะครับ โลหะเก่านะครับแห้งเลยนะครับสภาพหิ้งเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข17นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะเป็นสภาพใช้นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่เทียนนะครับหลังรูปเหมือนนะครับ สมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ยังมีฝังตะกรุดนะครับ สภาพยังสวยนะครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ20ก็เป็นหลวงพ่อทบนะครับ ทองผสมเหมือนกันครับหมายเลข20นะครับ มีอุดนะครับเนี่ย เป็นรอยช่อนะครับ หมายเลข21นะครับเป็น รูปถ่ายนะครับ ถ่ายอาจารย์เที่ยงนะครับ หลังเป็นยันนะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อจาดนะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดครับเชื่อมนะครับหมายเลข22ครับไกลทองนะครับ หมายเลข23นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มสภาพใช้นะครับเนี่ย สภาพใช้สภาพหิ้งเลยครับเนี่ย ตาคมคมชัดลึกเลยนะครับ หลวงพ่อแช่มวัด ตากล้องนะครับเนี่ยครับ สภาพใช้นะครับเนี่ยตัวหนังสือ คมๆเลยนะครับเนี่ยครับ หมายเลข24นะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ สภาพสวยนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ25นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับเนี่ยปั๊มมีขยื่นมาครับเนี่ย สภาพหิ้งเหมือนกันนะครับ ปั๊มขยื่นนะครับเนี่ยครับ26นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปี19นะครับ ต่อไปหมายเลข27นะครับ เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อเกษมปี15นะครับ หลวงพ่อเกษมปี15นะครับสภาพสวยเลยนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับสมเด็จ หลวงปู่โต๊ะนะครับ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลข29นะครับ หมายเลข30นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับมีตะกรุด2ดอกนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ31เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นเหรียญร5เนื้อเงินนะครับ เหรียญร5เนื้อเงินอันนี้900 บาทครับนี่ครับหลังเป็นช้างสามเศียรนะครับ หูเป็นปิ้นเลยนะครับนี่ครับ ผมนะเป็นลอนๆนะครับ32ก็เหมือนกันครับรายการพิเศษนะครับเหรียญร5พระภาคยุโรปนะครับเนื้อเงินนะครับ ผิวหิ้งๆเลยนะครับเงินเก่าๆนะครับ นี่900 บาทนะครับสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ